ฝนตกเรียนกัน
ตกเตือน
<laughs> สี่ห้ามื้อก็ประมาณนี้แหละเนาะทางไป
ทุกคนห้าใบเราก็เลยว่าจะเอามาแตกก่อนแล้วก็จึงอันแลกเป็นเงินกีบแล้วจึงจะเอาไปจ่ายไปซื้อของกินมื้อไว้กินมื้อแลงเนาะ
แม่น
คือตอนนี้เราก็มาอยู่ร้านแลกเปลี่ยนแล้วบ่รู้ว่าเขาเจ้าจะอยู่หรือบ่เนาะ
บ่ แล้วก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเปลี่ยนให้เราบ่
แม่น <laughs> เราบ่เคยเปลี่ยนจักเทื่อ
เออบ่เคยเปลี่ยนเนาะสบายด
สบายดีสบายดีเนาะทุกคน
ีสบายดีกันเมื่อทุกคนเนาะตอนนี้ก็พบกับน้องลี่และก็น้องรจนาที่ซองลี่สาวลาวล้องชานเนาะทุกคนมื้อนี้เฮาสิมาแลกเปลี่ยนเงินบาทเนาะทุกคนสิเดี๋ยวมาเบิ่งดู
นี่นี่เนาะ
นี่
คือเงินบาทนี่เราอั่นได้มาแต่โดนแล้วเนาะทุกคนคือว่ามีคนเอาให้เราแล้วเรามื้อนี้เราจะเอามาจ่ายเนาะเพราะว่าอยู่ลองซานนั้นเอาเงินบาทมาจ่ายเลยบ่ได้เป็นเงินห้าร้อยบาทเนาะทุกคนนี่
แม่น ใบละร้อยเนาะ
ใบละร้อยเนาะห้าใบเราก็เลยว่าจะเอามาแตกก่อนแล้วก็จึงอันแลกเป็นเงินกีบแล้วจึงจะเอาไปจ่ายไปซื้อของกินมื้อไว้กินมื้อแลงเนาะคือ
แม่น
ตอนนี้เราก็มาอยู่ร้านแลกเปลี่ยนแล้วบ่รู้ว่าเขาเจ้าจะอยู่หรือบ่เนาะ
บ่ แล้วก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเปลี่ยนให้เราบ่
แม่น <laughs> เราบ่เคยเปลี่ยนจักเทื่อ
เออบ่เคยเปลี่ยนเนาะ
นี่เนาะ
อันนี้มัน
เพราะว่าอันนี้เพิ่นให้เพิ่นเอาให้มาแต่โดนแล้วแหละเอาให้น้องลี่สองร้อยให้น้องรถสองร้อยแล้วก็
แม่น สองร้อยห้าสิบ
เออคนละแบ่งกันคนละสองร้อยห้าสิบเนาะ
แม่น
ซึ่งตอนนี้เราก็มาอยู่ร้านแลกเปลี่ยนละเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเงินก่อนแล้วจะไปเลาะซื้อเครื่องอยู่ตลาดเนาะทุกคน
ไป
เนาะไป
ครั้งแรกเนาะที่เรามาลองใช้อันเงินบาท
เอออยู่ลองสาร
แล้วก็มาลองเปลี่ยนเนาะถ้าเราสิเอาไปอันจ่ายโดยตรงหั้นแม่นเพิ่นบ่ให้เนาะเพิ่นบ่เอา
แม่บ่อยู่อ่ะ แลกเงินแน่แลกเงินแน่นอนว่ะ
ทุกคนตอนนี้เราเปลี่ยนร้านเนาะเพราะว่าร้านเมื่อกี้นี้เจ้าของร้านเพิ่นบ่อยู่เนาะตอนนี้เราก็เลยย้ายร้านมาเปลี่ยนอยู่นี่เนาะบ่ฮู้ว่าสิได้เท่าใดเนาะเพราะว่าน้องลี่ก็บ่เคยเปลี่ยนจักเทื่อเนาะหากะสิเป็นครั้งแรกที่เคยอ่าใช้เงินบาทไทยเนาะบ่ฮู้ว่าเราสิแตกมาได้เท่าใดเนาะเป็นเงินบาทไทยก็คือห้าร้อยเนาะคือมีถ้าเราสิเอาเงินบาทมาใช้โดยตรงอยู่อันลองสานนี้บ่ได้เนาะทุกคนคืออยู่ลองสานนี้แบบร้านใหญ่บ่ค่อยหลายหั้นนะแล้วเพิ่นก็เลยถ้าเพิ่นแตกไปเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าสิเอาไปไว้ไสเนาะถ้าเป็นแบงก์พันเป็นเงินเป็นเป็นใบพันนะเพิ่นเอาอยู่เนาะแต่ว่าถ้าเป็นใบละร้อยใบห้าร้อยนี่แม่นบ่ใบห้าร้อยมีบ่หั้นแม่นเพิ่นบ่เอาเนาะเพราะว่าถ้าเอาไปก็เพิ่นก็บ่ฮู้สิเอาไปจ่ายอยู่ไสเนาะแต่ถ้าเป็นอยู่เวียงจันทน์หั้นแม่นเพิ่นเอาอยู่เนาะทุกคน ตอนนี้บ่ฮู้ถ้าเราเอาอันเงินบาทมาแลกเงินลาวนี่ได้เนาะแต่ถ้าเอาเงินลาวไปแลกเงินบาทหันบ่ได้เนาะทุกคน ได้อยู่บางฮ้านเนาะแต่ว่าบางฮ้านเพิ่นก็บ่เอาเนาะเดี๋ยวตอนนี้เราจะขอตัว เปลี่ยนเงินก่อนเนาะทุกคนแล้วก็ไปเจอกันอยู่ตลาดเลยเนาะเพราะว่าเราจะเลาะซื้อเครื่องแล้วก็ไปเลาะซื้อเครื่องอยู่ตลาดไปไว้กินมื้อแลงเลยเนาะ
นี่เนาะทุกคนตอนนี้เราก็เลขมาได้แล้วเนาะมาเบิ่งกันว่าเงินห้าร้อยบาทของลาวเราสิได้เออบ่แม่นเงินห้าร้อยบาทของไทยสิได้เงินหยังได้เท่าใดของลาวเนาะแม่นบ่เว้าถูก
เออ
หนึ่งแสนหนึ่งแสนกับหกสิบเอ็ดพันเนาะนี่ทุกคนแสนหนึ่งแล้วก็หกสิบเอ็ดพันเนาะเป็นห้าร้อยของห้าร้อยของไทยเรามาแตกได้เท่านี้เนาะถ้าว่าเอาเงินเอาเงินลาวไปแตกเอาเงินบาทถ้าแม่นจะได้หนึ่งแสนกับหกสิบห้าพันกีบนี่เนาะเราได้มาแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะไปเลาะตลาดกันเลยเนาะทุกคนบ่รู้ว่าจะซื้อหยังไปกินเนาะมื้อนี้เนาะเดี๋ยว
แม่นเนาะไป
ไปกันไปตลาด
เอาไปหาซิไปเลาะตลาดเนาะคือตอนนี้ฝนอยู่ลองซานฝนรินได้สองสามมื้อเนาะทุกคนฝุ่นกำลังสิตกมาอีกแล้วเนาะไปเดี๋ยวเราสิไปเลาะตลาดกันเนาะเดี๋ยวเนาะทุกคนตอนนี้เรามาฮอดตลาดแล้วเนาะบ่อนเปลี่ยนเงินกับตลาดนี่ก็บ่ไกลกันปานใดเนาะ
ซื้อหยังไปกินอยู่ตรงสารมีของทะเลแล้วทุกคน
โอ้ตอนนี้เพิ่นเอาอาหารทะเลมาขายแล้วเนาะฝนตกเรียนกัน
ตกเตือน
<laughs> สี่ห้ามื้อก็ประมาณนี้แหละเนาะทางไป
สั่ง ทุกคนช่วงนี้อาจจะอัพคลิปช้าเด้อเพราะว่าฝนตกแล้วเราออกมาตลาดบ่ได้
แม่น คือทุกๆเทื่อที่เราอัปคลิปนี่ต้องได้ขี่มาอยู่ตลาดจั่งได้
โอ้อีแม่อยากได้ป่าอันนี้ดิ
ป้าป่า
โลเท่าใดบักบด
ป้า
เอาบ่บักกด
เออเอาไหมคะเอาไปแกงกินมื้ออื่น
อืม
โลหนึ่งเอาแล้วแหละเอาโลหนึ่งขึ้นไปแล้วมันสามสิบห้าเครื่องโลลงมาแล้วมันสี่สิบ
อ่าอ่าสามโลขึ้นเมื่อแล้วโลสามสิบห้า
อืม
เราเลยล่ะค่ะ
เนี่ยทุกคนป่า
ปลากดเนาะ
ยังอยู่ล่างก็เอาเงี้ยงมันออกได้เด้
ปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่งเนาะปลาอันนี้นะ
เวลาหันขาล้ม
อันนั้นเนี่ยคาตีปัญหา
นะฮะ
บ่เมยคาตีปัญหา เลือกให้รู้ตัวใหญ่นะ
มันมีตัวใหญ่
เอาตัวใหญ่นี่
ตัวน้อยมันก็งาม
เอาทาง
นี่
งาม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 
เอาทาง เอา
นี่นะ
นี่
เออ
ซูซี่ ซูซี่ไทยเฮา
ตัวนี้สีดำ
เออ
เลือกเอาตัวใหญ่มา
ไปตอนนี้เฮากะซื้อแล้วแล้วเนาะ
มื้อนี้เด็ก
ไปเลาะต่อเลย
ไข่กับคนนี้นะ
เออ มีปลาเพียน ปลาเพีย
บงตุบัด
สี่สิบ
ไปดูมันเยอะ
เห็นเลยยาก
ไม่แปลกเลยที่หุ่นกลมขนาดนี้
นี่หอยนะ โหลเขาเลยวะ
ฝนตกปานนี้ก็ออกละเบิ่งนั่น
คืออะไร
ป้า เบิ่งทางย่างก็พอแล้วละ
แม่นพักซื้อเสลียนวะ
สลีปลูก
你在土豆都分多种的。
ซื้อเนี่ยไปกินเลยวะ
พุ่นน่ะซีนพุ่นน่ะ เอ็ดวะ เอ็ดวะ
ไปเบิ่งมันเป็นตาบ่ โอ้ของเบิ่งของคุณลองไหม
ป้า
น้อย
ทางนี้จะเป็นอู้ซื้อนั่นไปอ้อยไฟวะ
เออ
ทางนี้มันเป็นเครื่องป้าเนาะเครื่องป้าธรรมชาติ
<laughs> ยำตา
<laughs> ไปที่เด้อ
เท่าไหร่นี่นะ
ห้าพันตัวเยอะนี่ตัวเยอะมานี่หรอ
ตัวนี้จะขันก็
สิบตัวนี้ห้า
ห้า มีสิบตัวนี้วะ
ตัวนี้เหรอตัวนี้ตัวนี้เหรอสิบ
เออ
ไม่มันป่าวะ
พันตัวนี้
ไม่เลยก็
ตัวนี้แม่น
ไม่แปลก
ไม้แป๊กเอาไปไว้ดังไฟเนาะ
ตัวตัวตัวนี้วะ
เงินเฮาบ่มีเตาบ่มีอันเตาแก๊สเฮาใช้อันนั้น
ส่ง
เนาะอีเอา
ใช้อันนี้อ้อยเนี่ยตัวนี้เด้มันดีนะ
ดังปืน วะ
เออหมดเท่านี้ล่ะวะ
เออ ตัวนี้น้อยบ่มีเนาะ
อืมตัวนี้
อันนี้เดี๋ยวไม่ยังอันนี้
เกี่ยวสักขา
เอาไปเฮ็ดหยังกิน
เอาไปเอาเอาหลานดี
เอาหลาน พอล่าม
เอาละ
นี่นะทุกคนได้ละได้สองอย่าง
เอาละ
ป้าตอนนี้ฝนตกเนาะทุกคน
อยู่ลองซานไปใส่บ่ได้เลยช่วงนี้
กลับคืนวะ
ตรงคือ
ฝนตกเรียนสี่ห้ามื้อแล้วเนาะ
อืม
สองสามมื้อก่อนหันละแม่นมัน ตกละเสาตกละเสาเนาะแต่ว่ามื้อนี้หันลิ่นหมดมื้อเลย เสาบ่ฮอดห้านาทีแล้วก็ตกเสาบ่ฮอดห้านาทีแล้วก็ตก แต่มันบ่ได้ตกแรงปานใดมันตกอันแบบ
มันลิ่นคนลิ่นคนค่อย
มันลิ่นเนาะค่อยๆ เฮาสิมามาเบิ่งซีนงัวเออซีนหมู
คันให้จุ่ม สิบพัน
<laughs>
นี่แหละนี่
ไปเดี๋ยวเราสิมาซื้อซี้นหมู บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังกินเนาะ จั่งใดก็ท่าติดตามเบิ่งเนาะ ตอนนี้เราก็ซื้อซี้นหมูได้แล้วเนาะ
ตอนนี้เราได้ชิ้นหมู
โอ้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  ป้า เงียงปลากดนะเงียงปลากดปักค่ะ
เอาอันเด้อ
ตัวนี้ก็จะเป็นโซนขายเครื่อง อันเดอก็เครื่องอันเดอ
เครื่อง
เครื่องจุ่มเครื่องอันนั้นอะไรเนาะ
เอาอันเด้อ
แจ่วสุกี้เด้
อันนี้เท่าไหร่ดี พอพอวะ
ข้าวบ่พอวะล่ะ
ของง่ายบ่มีวะ
มี ถุงละโหลอะ
โลเท่าไหร่
เอาเอา
ครึ่งโลก็ได้
เออ เอาสิบห้าพัน
เออ
ครึ่งโลอะ
เออเอาสิบห้าพัน เอาอันเดอแดง เอาเผ็ดวะ
เออ เอาเห็ดน้อย
เผ็ดเค็มบ่มีวะ
เอ็นน้อยบ่มีหรอก
เออย่าสัน
ซีมซีมเบิ่งน้ำเพิ่นแม่แจ่วสุกี้
มาไหม้อยู่อ่ะ
เที่ยวนี่หว่าเออหากนมาเมื่อวาน ชิมก็ได้
เฮาซื้อแต่ละเทื่อหันซื้ออยู่ฮ้านเพิ่นให้มันบูดนะ
ก็ได้
เออ นี่ก็เป็นบรรยากาศการขายเครื่องเนาะส่วนหลายจะเป็นคนม้งเนาะทั้งเด็กน้อยแล้วก็ผู้เฒ่า ซื้ออันเด้อเด้ ดาดนะมีอันเด้อเด้
มีเห็ดเค็มแล้วก็ผักน้อยหนึ่ง
แล้วก็เจียวแล้วก็หมดแล้วบ่เนาะ
แล้วก็ไข่ไข่เขามีแล้วเนาะ
มีอยู่ซื่อ มีแต่อยู่ฮ้านเพิ่นนั่นแหละ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง คนขายเครื่องเนาะนี่
ตายลอง
นี่ก็เป็นส่วนหลายเป็นเด็กน้อยแล้วก็ผู้เฒ่าม้งเนาะที่มาขาย ทางนี้ก็จะเป็นขายขนมขายอิหยัง หลายๆอย่างเนาะเฉพาะถ้าเป็นตอนเช้าแม่นเพิ่นสิขายแต่ของกินสุกเนาะ บ่อนนี้นะบ่อนนี้นะ
ฮะ
นี่เนาะตอนนี้เราก็ซื้อเครื่องครบทุกอย่างแล้วเนาะเราก็สิพากันออกเมือละเดี๋ยวไปฮอดเฮือนแล้วเราจังสิให้เบิ่งเนาะว่ามีหยังแด่แล้วก็สิเฮ็ดหยังกินเนาะไป พี่น่ะ
บ่ซื้อปลาไปให้แม่ไว้โลนึงเหรอ
โลเด้อย่าย่ามื้อหน้าก่อนถ้าแนมกินแล้วแม่นั่นกะ
ปลาอันนั้นนะปลาข้าวนะ
ปานเลยเกาะ
ปลาข้าว เต้ ก็เต้ ไม่ทันแล้วก็ได้
ห้องค่อยบ่ห่านคัดคัดให้ไปเอ็ดบอกเพิ่นห้าแล้วไปเอ็ดเพิ่นสิห้าแล้วเนาะ
มันจะเป็นจีนมากๆเนาะ
น้ำว่านปิ้งจีนก็มี เฮ็ดอันเดอเกาะ เอาไปเฮ็ดอันเดอกิน เออ
那么那么关注到哪里呢？
ไปเนาะเดี๋ยวเราก็สิพากันออกเมือเลยเนาะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันอยู่เฮือนเนาะว่ามีเฮามีหยังแด่เนาะแล้วก็สิเฮ็ดหยังกินนั้นเดี๋ยวถ้าติดตามเบิ่งเด้ออ้าทุกคนพอแต่มาฮอดเฮือนแล้วฝนก็พอดีตกเลยเนาะ
แม่น
มาเฮาสิมาให้เบิ่งเนาะว่าเฮา เอาหยังมาแด่
เปีย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเงินห้าร้อยบาทของไทย ได้แสนห้าเออได้แสนหกกับสิบเอ็ดพัน
เฮาสิได้หยังมากินแด่
อะไรฉันพูดอะไรนี่ฉันได้แสนหกกับสิบเอ็ดพัน <laughs> ได้แสนหกสิบเอ็ดพันถึงแล้ว
หมดเกลี้ยงตูดเลย
เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่ามันที่อันนั้นซ้ำไหนเนาะ
เฮาซื้อแนวมากินกับครอบครัวเนาะ
อันนี้แม่นปลานี่เนาะทุกคนดูปลานี่นี่นี่มันตัวใหญ่มากช่วงนี้ปลาหลายเลยทุกคน
ปลาตุ้ยปลามีไข่ได้ช่วงนี้นะ
อันนี้แม่นสิบห้าพันแม่นบ่เออสิบห้าพัน
สิบห้าพันกีบเออ
แล้วก็เห็ดเข็มอันนี้เราจะเอามาเฮ็ดซินด้า
สิบพัน
สิบพัน เป็นเท่าใดล่ะ บวก
สาวห้า
อันนี้เท่าใดก่อน
เออแม่ละสาวห้าอันนี้ห้าพันสามสิบ
ห้าพันสามสิบ อันนี้สามสิบแปดพัน
สามสิบแปดอันนั้นสามสิบอ่ะ
อืม
พอดีหกสิบแปดพัน
แล้วก็อันนี้สาวพันทุกคน <laughs> ของแม่บาง
อันนี้แนวพันธุ์ไทยเด้
เนี่ยสลี
แนวสลีของไทย
ของไทยเนาะทุกคน พันสลี
สาวพันเป็นนั่น
เมื่อกี้นี่หกสิบ
แปดสิบแปดสิบแปด
แปด
แม่นะเออแปดสิบแปดพัน
อันนี้ก็ผักบงสามพันห้าพันอ่ะ
เออห้าพัน
ห้าพัน
พอดีเป็นเก้าสิบสามพัน
แล้วตัวนี้
ตัวนี้
หกสิบห้า
หกสิบห้า
แม่นบ่ แม่นละโลป่ายหกสิบห้านี่แหละ
บ่ฮู้
ไม่ชื่อ
เมื่อกี้นี่เท่าไหร่ก็แสนแปด
เดินแหวะเมื่อกี้
เออประมาณแสน
เก้าเก้าสิบสามเมื่อกี้นี้แม่นบ่
บ่แสนแปดแล้ว
แสนแปดหรอวะ
เออ
แล้วตัวนี้
แสน
สี่สิบห้า
สิบแปดพัน
อันนี้
อันนี้ อันพอดีเป็น
หกสิบห้าตัวนี้นะ
เออเป็นอัน
แสนห้าแสนหก
แสนเจ็ด
อยู่เก่งเลย
แสนเจ็ดสิบ
เงินบ่ฮอดแสนเจ็ด
เอาเงินแล้วนะ
เฮาเอาเงินเฮาเด้เฮาเงินเฮาออกเด้ซันเออแสนเจ็ดสิบปลายซะไปบ่ฮู้เลยลืมละไล่มาไล่มาแล้วก็ลืมแสนแปดสิบปลายอันนี้แม่นสิบพันกีบเนาะไม่แปลก
นะ อันนี้เป็นสิบพันกีบเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้เนาะเพราะว่าเราก็บ่จื้อว่าเท่าใดเป็นเท่าใดเนาะ
คันบ่ลืมก็สิขึ้นใต้คลิปไว้เนาะสลายตัดๆไปแล้วก็ลืมนะ
แม่น
นี่เนาะนี่ก็เป็นเครื่องที่เราซื้อมากินมาใช้กับครอบครัวเราเนาะ
อันนี้แม่นปรากฏ อันนี้เอาไว้ต้มส้มกิน
อันนี้ปรากฏ
กินโมกส้ม
ปีหนึ่งมีเท่านึงเนาะ
แม่น
โอเคเดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะขอตัวลาไปก่อนเนาะทุกคนละฝากทุกคนไปกดติดตามซองน้องรจนาลองสารในเด้อเดี๋ยวน้องลีสิขึ้นติ้งไว้นี่เนาะติ้งบ่มีอันเด้อ
ริ่งลืม
ถ้าให้มากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางสองซองเฮาเลยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะโอเคเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย